โอ้โหไอ้เหี้ยวิ่งขนาดนี้ไม่ใช่ช่อนแล้วมั้ง <laughs> ก๊อปตัวเป็นโลเลยก๊อป ไม่เอานะ โอ้โหช่อนไอช่อน
ไม่รู้เจอหรือเปล่า
<laughs> นี่ฮะ โอ้ยใหญ่ฮะ น่าจะมี โล3โล4แล้วตอนนี้ สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็พามาตกปลาช่อนกันอีกแล้วนะครับหลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปนานนะเพราะว่าทำแต่งานนะ ไม่ค่อยได้มีเวลามาตกปลาเลยนะครับ วันนี้นะผมก็มาอยู่แถวๆสมุทรสาครนะครับ มาตกปลาช่อนบุฟเฟ่กันนะฮะวันนี้ก็เป็นทริปเล็กๆนะครับหารค่าบ่อกันนะครับ คนละ300นะ ในบ่อนี้ก็จะมีกระพงด้วยนะครับเจ้าของลงกระพงไว้1,000 กว่าตัวนะ แต่นี่เรามาเปิดคลิปตอนบ่าย 3นะ เพราะว่าเมื่อเช้าชุลมุนมากนะครับเพราะว่ามาถึงก็ตกเลยนะเลยไม่ได้มีเวลาเปิดคลิปนะครับ ก็ ไปติดตามรับชมกันดูนะว่าเป็นยังไงนะฮะแต่บอกเลยนะว่าสนุกมากนะครับวันนี้ โอเคครับ โอ้โหไอ้เหี้ยวิ่งขนาดนี้ไม่ใช่ช่อนแล้วมั้ง โอ้โหไซโลเลยวะก็เหี้ย กระพง โดนเป็นกระพงนะฮะ แต่กระพงเขาไม่ให้เอาออกนะ เขาให้เอาออกได้แต่ปลาช่อน ก๊อปตัวเป็นโลเลยก๊อป อุ้ย นี่ฮะ ตัวแรกของเรานะฮะก็ได้เป็นกระพงนะฮะ แต่ว่าวันนี้เรามาตกปลาช่อนนะฮะกระพงเขาไม่ได้ให้เอาออกนะ เดี๋ยว นี่ฮะตัวแรกนะครับเป็นกระพงนะไซส์โลเลยนะ ไม่ให้เลย เหี้ยกระโพงแม่งกัดลูกปลาอยู่ใต้น้ำน้ำวนเลย เอ้ยอะไรวะเนี่ย ทำอะไร อุ้ยตรงนั้นปลาช่อนขึ้นดีว่ะก็ กูไม่โดนปลาช่อนเลยวะ เนี่ยช่อน หัวดุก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  ช่อนหรือเปล่า ตัวเบลอเลย มาหนึ่งนะ โอ้โห ตัวนี้ ไปยาว นี่นะฮะไอช่อนตัวแรกเรามาแล้วนะฮะ อันนี้ไซโลนะฮะ ให้ดูชัดๆนะ กัดปลายางนะ แต่ว่ากระพงก็กัดดีนะ แต่ว่าเขาไม่ให้เอาออกนะฮะ นี่นะฮะ น่าจะมีโล1โล2นะครับตัวนี้ น้ำมันตื้นนะฮะ เลยต้องใช้หัวประมาณ5 กรัม นี่นะครับ เดี๋ยวตามหากันต่อนะฮะ เฮ้ยเฮ้ย
ขอโทษโทษ
เอ้า พี่จะตกน้ำแล้ว เมื่อกี้แบงค์จีบไปเช็ดตีไปแบงค์แดกเลย <laughs>
ติดกันไหนฝั่งนู้นเลยเหรอ
เนี่ยตรงไม้ ตรงไหนที่มันโดนกระพงมึงอย่าไปตกเว้ย โอ้โห เฮียตัวเบลอเลย เอ้ยเอามาตรงนี้ดิครับเพื่อนตัวใหญ่ เชียร์ช้อนได้แล้วเนี่ย ไอ้ก๊อฟ ไอ้ก๊อฟเข้ามาแล้ว โอ้โหบรักกัก กัดอะไรวะ
นี่ครับไซส์โลกว่า
ขึ้นมาไซโลไปเลยเนี่ย
ขอบคุณเพื่อนฟุกที่ช้อนให้
งงเลยอยู่ดีเองทับเอา <laughs> ตกแล้ว
ไม่ไหลไม่ไหล เพื่อนหมดแล้ว นี่นะ
ใหญ่
ใหญ่อยู่ นี่นะครับช่อน ไซส์โลกว่ากัดปลายาง ตอนนี้ก็ติดยาวแล้ว
มาอีกแล้วนะครับ เอ้ยโดด
น้ำฟุกนะ
ได้ เฮ้ยเหี้ย เออ มาอีกตัวนะครับขึ้นคู่ขึ้นคู่
ขึ้นคู่ เป็น
แต่อันนี้ตัวเล็กว่ะ อุ้ยสวิงแม่งก็หลุด <laughs> ช้อน นี่นะฮะตัวที่สองของเรานะครับ โอเค อันนี้มันอยู่แถวไหนนะก๊อฟที่เนี้ย
สมุทรสาครแถวบางกะดี
นี่เรา ก็มาตกกันอยู่แถวสมุทรสาครนะฮะ ปกติจะไม่ค่อยได้มาทางนี้นะ โอ๊ย นี่ครับ ไปกันต่อนะฮะ
สวยแต่เบิร์ดเอาป่าวะ ลบว่า เดี๋ยวเอาตอนเย็นนะบุย จะเอาไม่กิน จะเอากินไม่กินแน่เลย
ไอ้ก็ปลามึงแรงดีจังวะ อุ้ย หลุดเหรอ ไอช่อนมั้งน่ะกดขนาดน่ะ
กอดเลยนะ
เออหูยก๊อฟ กัดดีนะ อุ๊ยอะไรวะน่ะเห็นปะ ไม่รู้ว่ะกระพงหรือช่อนก็ไม่รู้ คิดว่าเป็นกระพงแล้วกันจะได้ไม่เสียดาย
หลุดเหรอ
เออ
กระพง
น้ำเต่าอีก <laughs> ดูน้ำกระจาย
กัดโหดมากฝูงมันมานี่แล้วไหวก๊อฟกระพงเนี่ย
ร่วงปุ๊บกินเลยนะกระพงอ่ะ
<laughs>
กระตงด้วยครับ
น้ำเดือดนะ โอ้โหกระพง โอ้โหเฮ้ยดงกระพงว่ะ
เป็นหลุมเลยมั้ง
เอาแล้วตรงนั้นน่ะไม่เอาแล้ว
เฮ้ยขั้นนั้น
เฮ้ยช่อนหรือกระพงครับ
ขั้นนั้น
อุ้ยกระพง โอ้โหนะฮะ
ยังอยู่อ่ะ
ฝูงมันมานี่นะ
มันหลุมมันเลยเนี่ยตรงเนี้ย
น่าจะหลุมมัน
ก็มันก็เอาหมดเลย <laughs> เมื่อกี้กินอะไรกบยางเหรอ <laughs> แน่นอนว่ะได้กบยางได้ด้วยเอาช้อนให้เลยดิ ยืดคันยืดเอายืด
กระพงอีกแล้วเนี่ย
ไอ้อันนี้ที่อยากให้หลุดไม่หลุดนะ
<laughs> ไม่ได้อยากโดนเลยนะ
ยืดออกหมุนนะหมุนจับคันไว้นะข้างหน้า ตีลงมันกินตีลงมันกินเลยที่ถ้าว่างานกระพงนะสนุกเลย <laughs> ว่าถ้าเหมา1,000ก็เอาเนี่ย <laughs> กินขนาดเนี้ย
อะไร
ช่อน
ใช่เหรอตรงไหน
ให้ไปแล้ว
อุ้ยเอ้าปลากูนี่หว่ากระพง
สุดช่อนหรือกระพง
กระพง เย้ กัดดีจังเลย มันดุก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 อย่างกับปลาช่อน เนี่ยถ้าเล่นพวก ผิวน้ำนะก็เบ้ย ซัดตับเลยอ่ะ โอ้ยกระพงอีกแล้ว โอ้โหแม่งเอ้ย อะไรของมึงวะ แม่งทิ้งไว้เถอะแม่งกัดเลยโอ้โหดูแม่ง ขึ้นมา โอ้โหแม่งปลายางกูขาดเลยเหี้ย เว้ย กัดดีจัง เดี๋ยวผมย้ายที่ดีกว่านะฮะ ตรงนี้มันดงกระพงนะฮะตีกี่ทีกี่ทีก็กระพงล้วนๆเลยนะ <laughs> ไม้ต่อไม้เลยนะเดี๋ยวเราลองย้ายไปตรงกลางๆบ่อดูนะ นี่นะครับปลาช่อนตัวที่3แล้วนะฮะ มาแล้วนะฮะ โอ้โหหลังจากโดนกระพงถล่มไปน่าจะ เกือบ10ตัวนะวันนี้ กระพงล้วนๆเลยนะ แต่เมื่อเช้าได้ช่อน2ตัว ตอนเช้านะหลังจากนั้นก็กระพงล้วนๆเลยนะ นี่นะฮะ <laughs> ตัวช่อนตัวที่3นะครับ โอ้วันนี้ตกปลาช่อนในดงกระพงนะ อันนี้ก็ไซส์เกือบโลอยู่นะ ต้องเดินหนีนะฮะ หน้าบ่อนี่กระพงเยอะมากนะตียังไงก็กัดนะ กัดแทบทุกไม้นะ นี่ผมหนีมากลางบ่อแล้วนะครับ อันนี้ตีลงไปลงตีลงน้ำกินเลยนะรอบแรกนึกว่ากระพงนะ นี่นะฮะ มีแต่อ้วนๆนะครับช่อนที่นี่ ปลาช่อนนี่หว่า นึกว่ากระพงนะ ช่อนนะช่อนใหญ่นะ โอ้โห เหี้ย ปุ๊บนี่นะเรียบร้อย โอ้ย <laughs> สวิงหลุดนะ โหจุ่มไปครึ่งขา ด้ามสวิงมันหลุดนะครับดูขาผมนะ <laughs> ช้อนแล้วสวิงหลุด โถ่เอ้ย มาแล้วนะฮะตัวที่4แล้วนะฮะ แหมย้ายมาจากข้างหน้านี่ดีขึ้นเยอะนะ ข้างหน้านี่ปลาช่อนกัดไม่ทันกระพงนะ เกือบอดกินแล้วนะเมื่อกี้สวิงหลุด นี่นะตัวที่4ของเรานะไซส์โลนะตัวนี้ นี่นะ
ตัวกำลังหมั่นเขี้ยวเลยไง
ไซส์นี้ต้องเล่นนะเนี่ยผิวน้ำมาแล้วหมูตับเลยอะ
กัดไม่เลิกเนี่ยถ้ากัดถี่เนี่ยปัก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 
<laughs>
ปลามันแน่น
โอ้โห
บ่อบ้านเขา200 ตัวยังไม่ได้เข้าไปดูเลยเขาบอกปลาไซส์โลนะไอ้เราก็ยังไม่เข้าไปดู ปล่อยก่อนบ่อนี้ประมาณเดือน
น่าจะใหญ่แล้วครับ
ช่อนไหม
ไม่ใช่อะไรไม่รู้ ช็อกเกอร์
กัดปาก
รอเย็นๆกว่านี้ก่อนค่อยเดินเดินไม่ไหว
จะเป็นลม
เย็น
มองไปไกลเลย
เย็นไม่เอาเนี่ย
ไม่เอานะ
ก็4 โมงแล้วเนี่ย
โอ้โหช่อนไอช่อน
อะไรไม่รู้ช็อกเกอร์หรือเปล่า
<laughs>
ช็อกเกอร์หรือเปล่า ไว้
เดี๋ยวกัน
เอา
ได้ไปยกได้ป่ะเนี่ยโอ้ยเต็มปาก
ช็อกเกอร์หรือเปล่า
<laughs>
ช็อกเกอร์หน้าตาแบบนี้เหรอ
ไอช่อน
เออกระโดดหยง
เออ
<laughs> ผิดคำพูดแล้วปล่อยปล่อย
<laughs>
วัดจะเกาะหลุด
เช้าไง
เอ้า โอ้พี่
นี่นะ ตัวที่เท่าไหร่วะตัวที่5ผมมาแล้วเนี่ย เห็นมันขึ้นเมื่อกี้นึกว่าช็อกเกอร์นะ ตีใส่ไปนะกัดตึ้งเลยนะ โถ พี่พงอีกแล้วนะ โหงออีกแล้ว <laughs> ปลางอครับ
อ๋อถึงว่า
นี่นะ ตัวที่6ของเรานะ ตัวนี้ตัวเล็กนะ โดนแล้วนะฮะ ปุ๊บนี่นะฮะตัวที่7เรามาแล้วนะ จะบ่าย 3แล้วครับ นี่นะ เอ้ย gripper ดีกว่านะ นี่นะ ตัวที่7เรามาแล้วนะ ตัวนี้ประมาณ 5-6 ขีดนะฮะ เงียบเงียบไปนานมากนะปลากระพงก็เงียบไปเลยเนี่ย รอบแรกกัดดีมากเลยนะกระพงนี่หายไปหมดเลยเนี่ย นี่กว่าจะได้ปลาตัวที่6เพิ่มมาเอ้ยตัวที่เท่าไหร่วะตัวที่7มั้ง รอเกือบบ่าย 3แล้วนะครับ นี่นะ เดี๋ยวมาตามหากันต่อนะครับมีเวลาถึง5 โมงเย็นนะวันนี้
เอาไม้ขยาว เบญจพรรณจริงๆก่อนหรือปลาชีน
จีนกระพง กุ้งไม่เหลือแล้ว
อันนี้ก็ลานพญานาคอย่างดีเลยใช่ไหมครับเนี่ย
โอ้โหโดนแล้วนะโดนแล้วเว้ย ช่อนนะหมู โอ้ยติด โอ้โหตกน้ำอีกแล้วผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเข้า ตัวที่8เรามาแล้วนะครับโอ้โหตื้ออยู่นานนะฮะ ใช้ปลายางไม่กัดนะฮะเจอกระดี่ยางเข้าไปโดนเลยนะ ถ่ายไว้นะนึกว่าลืมกดอัดกล้องนะ <laughs> ไซโลอีกแล้วนะฮะ ตื้อนานมากเลยนะมันจิบ มันขึ้นจิบตั้งหลายทีนะ แต่ผมเอาปลายางตีไม่กัดนะ เปลี่ยนเป็นกระดี่ยางทีเดียวนะ ก็ไม่ทีเดียวหรอกนะ ตีหลายไม้อยู่นะเอาเลยนะ ไซส์สวยนะครับ นี่นะ โอ้ยใหญ่นะ น่าจะมี โล3โล4แล้วนะตัวนี้ ไม่แน่อาจจะโล5อะไรก็ได้นะโลครึ่งนะฮะ น่าจะตัวที่8นะตัวนี้ โอเคครับเดี๋ยวมาตามหากันต่อนะ ยังมีเวลาอีกเกือบชั่วโมงอยู่เหมือนกันนะ โอเคครับ โอเคครับเดี๋ยวผมก็เตรียมตัวเก็บของก่อนนะ ผลงานวันนี้นะครับเราได้ทั้งหมด8ตัวนะปลาช่อนนะครับก็ไซส์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะมีเล็กๆประมาณ 2-3 ตัวนะครับ นี่ฮะ ส่วนกระพงก็ปล่อยไปหมดเลยนะเพราะว่า เขาไม่ได้ให้เอาออกนะครับเขาให้เอาออกได้แต่ปลาช่อนนะครับ นี่นะผลงานของเราวันนี้นะครับ8ตัวนะฮะนี่นะเอาตายแล้วด้วยตัวหนึ่งนะครับ ไซส์แบบอ้วนๆนั้นเลยนะ นี่นะฮะ โอเคครับแล้วก็เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าก็ไว้พบกันใหม่นะครับวันนี้ผมก็ขอตัวกลับก่อนนะครับสวัสดีครับ